เอาละค่ะตอนนี้ มาแล้วขอเสียงปรบมือให้พี่ Nat ด้วย
อีกรอบหนึ่งครับ สวัสดีครับ
โอ้ย พี่หน้าตาตื่นเต้นจังเลยครับ
อะไร เฮ้ย
เป็นเซอร์ไพรส์เหรอครับเนี่ย
ทำไมเมื่อกี้อยู่ข้างหลัง มาดูอีกทีหน้าตาดีขึ้นน่ะ
เอาละ
ชอบคำอวยพรของ Nat แน่เลยนะครับ ไม่ได้อวยพรเลยพูดเองเลยเองหมดเลยอ่ะยังมีอีกหนึ่งเพลงให้น้องๆได้สนุกด้วยกันนะครับ
อ่ะยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบ แต่พี่ Zani วันนี้เขาเจ็บคอนิดนึงนะครับ ก็เหลือสองคน <laughs> ช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะครับ
เพลงอะไรครับ
รู้จักไหม
มาเออ ใครยังไม่ได้ออกกำลังกายยกหน่อย เจ้าเจ้าเจ้า น้องๆก็บ่นแต่กี้พี่ Nat ไม่ไปหาน้องๆก็เลย
จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันมีเธอและฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย
เธอหากจะร้อนก็บอกกันจะเกิดหนาวก็บอกฉันอากาศแค่ไหนก็อยากจะแข็งไม่เป็นไรโอ้มี
เช็ดหน้าครับ
ให้เธอได้ยินและได้ฟังจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน
ผมมีแผนกช่างแต่งหน้าด้วย
ฉันยังไม่ไปไหน
เอ้า
ให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับ นอนฝันใช่ไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลองพับหลับเลย
ช่วยกันเต้นหน่อยช่วยกันเต้น
ไปกับฉันต่อชุดพรุงพลัง รังเกียจใช่ไหมนวดไหล่
อย่าพัดแรงนะโดนหน้าสิ
ใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดีโอ้โห ที่เหนื่อยก็คงหายดีขอบคุณครับ เพิ่งกลับมาจากฝันดี
จ้า เอานิ่งแล้วนิ่งแล้ว
จัดยาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้จะจำได้ไหมว่าเธอเคยทำได้ทุกวัน
ข้างหลังนิ่งไปแล้วข้างหลังนิ่งไปแล้วโยกกันได้เลย
ในวันที่ฉันไม่มีใครยังมีเธอนั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้
อะไรครับ
เอาความอ่อนล้าไว้ตรงนั้น
ปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ
ร้องได้ป่ะข้างหน้า
เมื่อเธอได้ฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งได้แรงนั้นตื่นมาจะพบว่ามีบางคนกอดเธอไว้
ร้องได้ป่ะ
เอาว่าไง
แต่ฉันจะ
อ้าวให้ฉันได้ดูแลเธอ
นอนหลับได้ไหมนอนตักใช่ไหมฉันอยากให้พักสักผ่อน
นี่เขาได้ทุกคำเลยเนี่ย
หลับเลยไปกับฉัน ถอดชุดพารุงพลัง รังเกียจใช่ไหมนวดไหล่ให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็ค หายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี ให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหม ให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที จะมีแต่เธอที่แสนดี จะอยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน
น้องข้างหน้านี่ขยันส่งกระดาษมาให้มาก สงสัยหน้าเราจะมันเลยกัน
กระดาษเขาเขาเหลือเขาเหลือ สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ดูดู เอาช่วยกันร้อง
เอ้า
ให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับ นอนตัก ฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอต้องพักหลับเลยไปกับฉันต่อชุดเพื่อรวมพลังได้ไหม
โอ้น้องนี่จะซับหรือจะตบหน้าพี่คะเนี่ย
รังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ได้กลับมาจากฝันดี อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณด้วยค่ะ วู้ แม่สุดยอดจริงๆอ่ะน้องๆเอาเช็ดเช็ดหน้า
พี่ Nat เอาเอาหิ้วไปซับที่บ้านเลยก็ได้
นี่ น้องคนนี้ มานี่มานี่
นี่นี่เอาไปดมด้วยพี่นัท
แล้วก็ บอกว่ามาซับหน้าก่อนแป๊บเดียวแต่พอพอถึง
มาดิ เหมือนขูดหน้ามา นะไม่ทำเดี๋ยวน้องเขา
อ่ะ
น้องเขาโมโหร้าย
อ๋อ
เอาละค่ะ
นะ